ทำไมแผ่นยาง NBR แบรนด์ HyperSheet จึงเป็นสุดยอดแผ่นยาง NBR ที่ดีที่สุดแห่งปี เตย พี ที ไอ Group Product Expert Rubber and Plastic Innovation วันนี้จะมาบอกความเป็นสุดยอดของแผ่นยาง NBR แบรนด์ HyperSheet ให้คุณได้รู้ค่ะ อย่างที่หลาย ๆ คนทราบดีอยู่แล้วว่าแผ่นยาง NBR มีคุณสมบัติเด่นมาก ๆ ในเรื่องของการทนน้ำมัน แต่แค่เรื่องของการทนน้ำมันอย่างเดียว มันจะพอจริง ๆ หรือเปล่า เพราะที่แบรนด์ HyperSheet เราทำให้คุณได้มากกว่านั้น ด้วยการปรับค่า Tensile Strength ที่สูงกว่า เจ็ด เมกะปาสคาล สูงที่สุดในประเทศไทย และค่า Tensile Strength สูงกว่า เจ็ด เมกะปาสคาลนี้ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของแผ่นยาง NBR ทำให้แผ่นยางมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับแผ่นยาง NBR ที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไป หาซื้อได้ง่าย จะมีค่า Tensile Strength อยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า เมกะปาสคาล ส่งผลให้แผ่นยางมีอายุการใช้งานสั้นลง ทำให้ต้องเปลี่ยนแผ่นยางบ่อยๆ ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นด้วยคุณสมบัติ High Tensile Strength ของแผ่นยาง NBR ที่สูงกว่า เจ็ด เมกะปาสคาล สามารถการันตีถึงความ High Quality ของผลิตภัณฑ์ได้ ทั้งในแง่ของความแข็งแรงทนทาน และระยะเวลาการใช้งานที่ยาวนานกว่า ตอบโจทย์การใช้งานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด คุ้มค่าต่อการนำไปใช้งานมากกว่า ด้วยแผ่นยาง NBR แบรนด์ HyperSheet ค่ะ นอกจากนี้ทางทีม HyperSheet ยังมีบริการพิเศษที่พร้อมช่วยคุณประหยัดทั้งต้นทุนและเวลา ไม่ว่าจะเป็นการรับตัดตามขนาด บริการจัดส่งสินค้าฟรีทั่วไทย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้แผ่นยาง NBR แบรนด์ HyperSheet เป็นสุดยอดแผ่นยาง NBR ที่ดีที่สุดแห่งปี หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผ่นยาง NBR สามารถสอบถามและทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือติดต่อโดยตรงได้ที่แบรนด์ HyperSheet ค่ะ